โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต Free Fire เนาะนี่ ตรงนี้นั่นเอง ก็สามารถแลกได้เลยเนาะ ผมจะกดแลกไปรัวๆแล้วกันเนาะ มันเป็นแลกชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ นี่อันนี้ ชิ้นส่วนความทรงจำนั่นนะ นั่นเอง ก็สามารถไป แลกกันได้นะครับ แลกมาแล้วก็แลกเป็นแลกเปลี่ยนเป็น up level ได้นะครับ ก็เป็นหงอคงเนาะสมมติเป็นหงอคง สมมติเป็นหงอคงแล้วกด up level นะครับ ตรงนี้ มันต้องใช้5,000แต่ผมเพิ่งมี1,000เลยครับ นี่ผมจะลอก ผมจะแลกกับ ชิ้นส่วนความทรงจำแคลรี่เวล2เนาะ กดแบบ กดไม่ยั้งอะบอกแค่นั้นแหละ ได้ทีละ100คิดดู นี่นะครับ ในชิ้นส่วนของจำตอนนี้ผมมี 3,400 แล้ว นะครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดตแค่นี้เนาะขอบคุณที่รับชมนะครับ